Generali The Lions Roar คือเอกสิทธิ์เฉพาะสำหรับช่องทางตัวแทนของ Generali ที่จะทำให้คุณได้รับประสบการณ์ใหม่ในการคว้าโอกาสเป็นที่ปรึกษาทางการเงินของบริษัทประกันชั้นนำระดับโลก
Recruiting Onboarding Activation Retention
Generali The Lions Roar เปิดโอกาสครั้งสำคัญให้กับคนรุ่นใหม่ไฟแรง รักอิสระและความก้าวหน้า
กับอาชีพที่ปรึกษาทางการเงินที่เราสามารถให้คุณได้มากกว่าอย่างไร้ขีดจำกัด
ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการสร้างรายได้ตลอดชีวิตการทำงาน มีอิสระในการบริหารเวลาและยืดหยุ่นในการใช้ชีวิต ได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ พร้อมเปิดโลกทัศน์ที่คุณไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน
ด้วยเอกสิทธิ์เฉพาะของช่องทางตัวแทนของ Generali ที่ทำให้เราเหนือกว่าใคร นั่นก็คือโครงสร้างของผลประโยชน์ตอบแทนที่ยอดเยี่ยม เพื่อให้คุณได้มีโอกาสเติบโตในเส้นทางสายอาชีพอย่างมั่นคงและยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนประจำตำแหน่ง ค่าคอมมิชชั่นพร้อมโบนัสพิเศษทุกเดือนไปจนตลอดทั้งปี
Generali The Lions ROAR สร้างตัวแทนรูปแบบใหม่ที่แตกต่าง ด้วยความพร้อมในการเพิ่มศักยภาพตัวแทนคนรุ่นใหม่ขึ้นมา โดยโปรแกรม Gen Startup เพื่อเพิ่มความรู้พื้นฐานในการทำงาน ทักษะการขายและวิเคราะห์ลูกค้า การขยายตลาดและการเพิ่มยอดขาย วิเคราะห์ความต้องการทางการเงิน เสนอแผนประกันให้ตรงความต้องการของลูกค้า การนำเสนออย่างมืออาชีพ การสรรหาทีมงาน และหลักสูตรเพื่อดูแลความคงอยู่ของตัวแทน ซึ่งทั้งหมดนี้คือการก้าวเข้าสู่การเป็นแถวหน้าของอาชีพที่ปรึกษาทางการเงินที่มีคุณภาพและยั่งยืน
นอกจากนี้เรายังมีระบบ coaching ที่พร้อมสนับสนุนพัฒนาศักยภาพสำหรับนักขาย
ดูแลคุณตลอดเส้นทางอาชีพด้วย Coaching Manager โค้ชพี่เลี้ยง ซึ่งจะคอยเสริมความรู้ประสบการณ์ภาคสนาม และเป็นผู้ที่คอยเคียงข้าง ให้คุณบินไปยังจุดสูงสุดในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินของบริษัทประกันชั้นนำระดับโลก
เพิ่มทักษะการบริหารทีมและบริหารธุรกิจอย่างเป็นระบบ เพื่อให้คุณเติบโตในเส้นทางสายอาชีพอย่างมั่นคง
นอกจากนี้เรายังได้พัฒนาระบบการทำงานและการบริการผ่านช่องทางดิจิทัลอย่างครบวงจร ผ่านแอปพลิเคชัน Gen Touch ที่สามารถให้ตัวแทนนำไปวิเคราะห์ความต้องการของลูกค้า และออกกรมธรรม์ได้ภายในระยะเวลาเพียง สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้น ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS และพบกับปรากฏการณ์ใหม่ของตัวแทนที่ปรึกษาทางการเงินที่ร่วมงานกับ Generali
โอกาสคว้าโบนัส เอ็ม ดี อาร์ ที สาม ปี สาม ล้านบาท
ทั้งหมดนี้คือโอกาสครั้งสำคัญที่จะทำให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จในเส้นทางอาชีพที่ปรึกษาทางการเงิน
เตรียมตัวให้พร้อมเพื่อพิชิตเป้าหมายแห่งความสำเร็จกับเรา Generali Financial Planner
เพียงเข้าไปที่ เอฟ พี ไลออนส์ รอ ดอท เจเนอรัลลี่ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือติดต่อตัวแทนของบริษัท Generali
มาร่วมงานกับบริษัทประกันระดับโลก เพื่อให้คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้อย่างไร้ขีดจำกัด
นี่คือดินแดนแห่งโอกาสของความสำเร็จอย่างยั่งยืน และให้ความสำคัญทุกคำมั่นสัญญาต่อตัวแทนและลูกค้า ที่นี่
ที่นี่ Generali Thailand
Generali Thailand